ไปติดตามนายกรัฐมนตรีนะครับที่ลงพื้นที่ทัวร์นกขมิ้นล่อง4จังหวัดครับมีภาคกลางก็คือสุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี และเพชรบุรี ซึ่งก็จะเป็นจังหวัดที่จะประชุมครม.สัญจรครั้งที่ 3 เพื่อรับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะยิ่งครับเรื่องของน้ำเพื่อการเกษตร เยี่ยมแหล่งท่องเที่ยวและวัฒนธรรม วางแนวทางกระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชน นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ทัวร์นกขมิ้นล่อง4จังหวัดภาคกลาง โดยวันนี้ครับเริ่มที่จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นจังหวัดแรก ท่านนายกเองก็เดินทางไปที่วัดป่าเลไลวรวิหารตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรี กราบสักการะหลวงพ่อโต และนมัสการพระธรรมพุทธิมงคล หรือท่านเจ้าคุณสะอิ่ง เจ้าวาดวัดป่าเลไลวรวิหาร ท่ามกลางประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากครับ วัดป่าเลไลวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีระดับวรวิหาร ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่สันนิษฐานครับว่ามีอายุเนี่ยราว 1,200 ปี ภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโต พระพุทธรูปปางป่าเลไลศิลปะสมัยอู่ทองสุพรรณภูมิ เป็นพระก่ออิฐถือปูนขนาดใหญ่ครับมีความสูง 23 เมตร 47 เซนภายในองค์พระพุทธรูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ 36 องค์ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนขณะที่รอบๆวิหารของหลวงพ่อโตก็มีจิตรกรรมฝาผนังครับเล่าเรื่องราวของขุนช้างขุนแผนตั้งแต่เริ่มเรื่องกระทั่งถึงตอนสุดท้าย จากนั้นท่านนายกก็ลงพื้นที่ไปตรวจติดตามสถานการณ์น้ำและการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตร ที่ประตูระบายน้ำจระเข้ 3,000 ตำบลจระเข้ 3,000 อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นโครงการปรับปรุงฝายคลองจระเข้ 3,000 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำในคลองจระเข้ 3,000 โดยท่านนายกก็ได้ไปพบปะพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับรวมถึงเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์จากโครงการประตูระบายน้ำจระเข้ 3,000 นี้ท่ามกลางการต้อนรับของหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นผู้นำองค์กรต่างๆและประชาชนจำนวนมากครับที่มาต้อนรับแล้วก็แต่งกายด้วยชุดพื้นถิ่น โครงการปรับปรุงฝายคลองระบายจระเข้ 3,000 ก่อสร้างขึ้นเนื่องจากฝายยางของคลองระบายน้ำจระเข้ 3,000 ที่ก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2537 ชำรุดรั่วซึมจากอายุการใช้งาน ส่งผลให้ประสิทธิภาพการควบคุมระดับน้ำในคลองลดลงและกระทบต่อการส่งน้ำให้กับพื้นที่การเกษตรในตำบลจระเข้ 3,000 อำเภออู่ทอง ทางกรมชลประทานครับก็ได้จัดสรรงบประมาณปี 2565 ถึง 2566 จำนวน 100 ล้านบาท ไปปรับปรุงให้เป็นประตูระบายน้ำเพื่อใช้งานทดแทนฝายยางให้สามารถควบคุมระดับน้ำในคลองระบายน้ำจระเข้ 3,000 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลักษณะของโครงการก็เป็นการก่อสร้างประตูระบายน้ำขนาด 6x6 เมตรจำนวน 3 ช่องด้วยกันครับความสามารถในการระบายน้ำสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 120 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อควบคุมระดับน้ำในคลองระบายน้ำสายใหญ่จระเข้ 3,000 ถึงคลองสองพี่น้องแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำในคลองระบายน้ำจระเข้ 3,000 แล้วก็มีพื้นที่ได้รับประโยชน์จากโครงการ 8,500 ไร่ในตำบลจระเข้ 3,000 อำเภออู่ทอง เกษตรกรผู้ปลูกข้าวและก็อ้อยนะครับของตำบลจระเข้ 3,000 บอกว่าได้ประโยชน์มากครับจากโครงการประตูระบายน้ำจระเข้ 3,000 นี้ซึ่งเป็นโครงการปรับปรุงฝายคลองจระเข้ 3,000 ก็ทำให้มีน้ำใช้ดูแลผลผลิตได้อย่างเพียงพอโดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งขณะที่ประชาชนหลายคนครับก็มีการฝากถึงท่านนายกให้ดูแลเรื่องของราคาน้ำมันซึ่งเป็นต้นทุนสินค้าแล้วก็ให้แก้ไขปัญหาสำคัญก็คือเรื่องของการปราบปรามปัญหายาเสพติดด้วย สำหรับการลงพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีของท่านนายกครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการลงพื้นที่ในเขตของรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็จะเห็นภาพบรรยากาศของประชาชนที่มาต้อนรับและก็ภาพที่นายกรัฐมนตรีเองไปพบปะทักทายกับประชาชนในทุกจุดอย่างอบอุ่นทีเดียว